วันนี้เรียน จบแล้ว
ค่ะ
มีความคิดว่ายังไงบ้างครับอาจารย์สอนถูกใจไหม
ก็ถูกใจค่ะแล้วก็
ไม่ ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังจำง่ายดีค่ะอาจารย์อาจารย์สอนง่ายดี
เออ แล้วตอนแรกคิดว่า เออ
ตอนแรกคิดว่าคงไม่ได้ค่ะอาจารย์คิดว่าเออ คงไม่ได้เป็นเร็วขนาดนี้ตอนนี้สี่ทรงแล้วนะคะกี่ชั่วโมงอาจารย์ชั่วโมงเดียว
เออชั่วโมงเดียว
สี่ทรงแล้ว
แล้วตอนนี้ไอ้นี่วันนี้เรามาเรียนกันที่ไหนเนี่ย
พัทยาค่ะ
พัทยาปกติเป็นคนที่ไหนครับ
โอ้เป็นคนนครพนมค่ะ
อ่า
แต่มาเปิดโรงแรมให้อาจารย์สอนในนี้เลย
ที่พัทยา
ในห้อง ค่ะที่พัทยา
ไหนๆมาเที่ยวแล้วเดี๋ยวเราไป
ค่ะมาเที่ยวแล้วก็เลยเออทำไมเราต้องมาเที่ยวเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็เลยให้อาจารย์มาสอน
ไปแล้วก็สำหรับอยากจะแนะนำเพื่อนๆที่ดูวิดีโอชุดนี้อยู่
ค่ะ
ว่ายังไงครับในการตัดสินใจที่จะมาเรียน
อ๋อมาเรียนเลยค่ะไม่ต้องคิดว่าคงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า1 ชั่วโมงก็นะสี่ทรงแล้ว ง่ายดีอาจารย์มีเทคนิคที่แบบ ง่ายๆอ่ะนึกไม่ถึงอ่ะเพราะว่าหนูไม่เคยจับกรรไกรแล้วก็หวีมาก่อนใช่ไหมคะ ก็งงอะค่ะอาจารย์บอกอ้าวเสร็จแล้วนี่คือทรงหนึ่งหนูก็งงอ้าวเป็นแล้วเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยไม่น่าเชื่ออาจารย์เก่งมากค่ะสุดยอด <laughs> สุดยอด
Okay. Yeah.
ค่ะวันนี้มาที่พัทยา อาจารย์เอื้อมาสอนตัดผมให้ อาจารย์ ค่ะวันนี้มาที่พัทยา อาจารย์เอื้อมาสอนตัดผมให้
วันนี้เรียน จบแล้ว
ค่ะ
มีความคิดว่ายังไงบ้างครับอาจารย์สอนถูกใจไหม
ก็ถูกใจค่ะแล้วก็
ไม่ ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังจำง่ายดีค่ะอาจารย์อาจารย์สอนง่ายดี
เออ แล้วตอนแรกคิดว่า เออ
ตอนแรกคิดว่าคงไม่ได้ค่ะอาจารย์คิดว่าคงไม่ได้เป็นเร็วขนาดนี้ตอนนี้สี่ทรงแล้วนะคะกี่ชั่วโมงอาจารย์ชั่วโมงเดียว
เออชั่วโมงเดียว
สี่ทรงแล้ว
แล้วตอนนี้ไอ้นี่วันนี้เรามาเรียนกันที่ไหนเนี่ย
พัทยาค่ะ
พัทยาปกติเป็นคนที่ไหนครับ
โอ้เป็นคนนครพนมค่ะ
อ่า
แต่มาเปิดโรงแรมให้อาจารย์สอนในนี้เลย
ที่พัทยา
ในห้องค่ะที่พัทยา
ไหนๆมาเที่ยวแล้วเดี๋ยวเราไป
ค่ะมาเที่ยวแล้วก็เลยทำไมเราต้องมาเที่ยวเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็เลยให้อาจารย์มาสอน
ไปแล้วก็สำหรับอยากจะแนะนำเพื่อนๆที่ดูวิดีโอชุดนี้อยู่
ค่ะ
ว่ายังไงครับในการตัดสินใจที่จะมาเรียน
อ๋อมาเรียนเลยค่ะไม่ต้องคิดว่าคงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า 1 ชั่วโมงก็นะสี่ทรงแล้ว ง่ายดีอาจารย์มีเทคนิคที่แบบง่ายๆอ่ะนึกไม่ถึงอ่ะเพราะว่าหนูไม่เคยจับกรรไกรแล้วก็หวีมาก่อนใช่ไหมคะก็งงอะค่ะอาจารย์บอกอ้าวเสร็จแล้วนี่คือทรงหนึ่งหนูก็งงอ้าวเป็นแล้วเหรอเนี่ยอะไรเนี่ยไม่น่าเชื่ออาจารย์เก่งมากค่ะสุดยอด <laughs> สุดยอด
Okay. Yeah.